ไปวิ่งชิดซ้ายครับผม ลงสะพานมาป้ายไม่มี
ดูเครื่องหมายดูป้ายเห็นเปล่า
แล้วพี่บอกพี่แจ้งข้อหาผมว่าไงเมื่อกี้
ฮะ
พี่แจ้งข้อหาผมว่าไง
ขับรถไปชิดทางด้านซ้าย
ครับผมเพิ่งลงจากสะพานมาผมจะชิดซ้ายได้ไงล่ะครับพี่
สะพานมันอยู่ขวา
สามเนี่ยน้องเอ้ย
สะพานอยู่ขวาจะวิ่งได้ไงอ่ะ
อ๋อ
ผ่านนั่นเลนที่สาม
เดี๋ยวพี่หน่อยเดี๋ยวเอาไปทางนี้เดี๋ยวมานี่สอนอมานี่หาร้อยเวรมานี่ หาร้อยเวรจอดรถไว้ ซุกไว้เลย ซุกไว้ ซุกเลยจอดดีๆ ตำรวจบ้าเราพูดได้ไง ดูนี่ตก
เมื่อกี้พี่บอกพี่จะถีบผมอ่ะ พี่พูดใหม่ดิพี่จะถีบผมอ่ะ ไม่พูดแล้วเหรอพี่
พูดอะไรอ่ะ
พี่บอกพี่จะถีบผมอ่ะ
พูดตอนไหน
ก็โชว์ผมจะไปไม่พูดทีนี้
ฮะ
ตะกี้พี่บอกพี่จะถีบเฮ้ย โอ้ย โอ้ยทำนี้ได้ไงอ่ะ
เฮ้ย คุณเป็นตำรวจนะ